สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2563 ครับ ผมนครตะลอนทัวร์ครับ ยายติ๊กนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดปากแซงนะครับ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ บ้านปากแซง หมู่ที่ 3 ตำบลพะลาน อำเภอนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีครับ นะครับ วัดปากแซงนะครับ หรือวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ตั้งอยู่ริมน้ำโขงครับนี่ครับ บรรยากาศ เอายายติ๊กสวัสดีพี่น้อง ณ ปากแซงนะครับ สุดเขตแดนสยาม เช็คอิน ภาษาอังกฤษเช็คอิน สุดเขตแดนสยาม ณ วัดปากแซง
อำเภอดอน
อำเภอนาตาล
อำเภอนาตาล จังหวัด
นะครับ นี่รถนักท่องเที่ยวนะครับก็มาหลายครับ เมื่อนี้วันจันทร์ครับ
จังหวัดอุบล
นี่ครับ เป็นแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขง มองไปก็ได้เห็นประเทศลาวครับ เป็นหมู่บ้านของลาวอยู่ตรงข้ามบ้านปากแซงนี่ครับ เดี๋ยวสีพาไปไหว้นะครับพาพี่น้องไปไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ ประจำวัดปากแซงนะครับ นี่ครับ การที่เขาไปก็คือแต่งกาย
ตัวเปียก
ไม่สุภาพตัวเปียกเนี่ยห้ามขึ้นวิหารนะครับ เพราะนั้นต้องแต่งตัวสุภาพนะครับ กางเกงขาสั้นไม่ได้นะครับ นี่ครับ วัดปากแสงพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างด้วยอิฐผสมปูนขาวขนาดหน้าตักกว้าง 2.9 เมตร สูง 4.3 เมตร มีอายุเก่าแก่ เป็นที่เคารพนับถือของประชาชน ฝั่งไทยฝั่งลาวครับ ข้ามเรือจากฝั่งลาวมาได้จะมีสะพานเดินขึ้นนะครับ ลักษณะเด่นนะครับ ขอพรกับพระเจ้าองค์ตื้อ ชมวิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำโขง นี่ครับคือเป็นบันไดสำหรับข้าม
ปล่อยปลาไหลเอาโชคเอาหมานปลาบึกเสริมบุญบารมี
นี่ครับ
หมอสุขภาพร่างกายจะดีขึ้น
บอกครับ อันนี้ปล่อยลงแม่น้ำโขงบอกครับ
ค่ะ
กรุณาถอดรองเท้าถอดเกิบ
ช้อนช้อนเงินช้อนทอง
กรุณาถอดเกิบทะลุมาถอดเกิบกรุณาถอดเกิบ
มาทางพี่ก่อนหมอบ่แม่นบ่ติ ติ๊กบูชาดอกไม้ใช่ไหม
เออใช่ใช่
อันนี้เป็นที่ที่ถอดรองเท้านะครับไว้ซะก่อนก่อนที่จะเข้าไปยัง วิหารนะครับ ถอดไว้ตรงนี้ติ๊กจังห่มนี่ ที่นี้ล่มอันนั้นฝนตก นี่ครับถอดรองเท้านะครับเข้าไปวิหาร พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับถอดรองเท้า พอถอดรองเท้า เสร็จแล้วนะครับสำหรับผู้ที่แต่งกายไม่สุภาพจะมีผ้าถุง นะครับให้ใส่ กางเกงขาสั้น เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้บูชาดอกไม้นะครับ
ชุดละ20เดี๋ยวดูก่อน
บูชาดอกไม้
สองชุดค่ะ
นะครับ ไปไหว้ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ
ด้านในนะคะ
ในพระวิหาร นะครับ
หย่อนลงตู้เลยนะคะ ค่ะ หย่อนลงบาทเลยอ๋อ
นะครับ นี่ครับ ผมก็ยายติ๊กกำลังบูชา <laughs> กำลังบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อนำไปไหว้ องค์พ
พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ
ระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ นักท่องเที่ยวสิหลายมือใดครับ
ส่วนมากกันวันธรรมดากันมีมาเรื่อยๆอยู่จ้ะ
มีมาเรื่อยๆนะครับ
เสาร์อาทิตย์อะไรวันหยุด
ครับเสาร์อาทิตย์
วัน เทศกาลเนาะ
นี่ครับบริเวณก็สิมี
ช่วงนี้มันโควิดมันก็เลยคนไม่เยอะ
เข้าด้านหน้าป่ะครับ
เข้าตรงนี้ก็ได้จ้ะขึ้นด้านข้างก็ได้ จุดตรงนี้ จุดแล้วก็อันนั้นเฉย หรือเราไหว้แล้วก็เอามาจุด ไหว้เป็นก่อน อยู่ข้างนอกแล้วก็ปักข้างนอก
สาธุเด้อหลวงมามานี้มาขอพรจาก หลวงพ่อ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันทามิ ภันเตมหา พุทธ รูปัง มหาณทิยัง ทิตังสกาลัง วจะ สามา นะสาศิลสานามามิ สาธุสาธุอนุโมทามิ นะครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับ มาอยู่ที่วัดปากแซง นะครับ บ้านปากแซงหมู่ 3 ตำบลพะลาน อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในวิหารนะครับ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับเป็น พระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 2.90 เมตร สูง 4.36 เมตร นะครับมีอายุเก่าแก่ เป็นที่เคารพนับถือนะครับของ พี่น้องประชาชน ทางฝั่งไทย และฝั่งลาว วันนี้ผมนครตะลอนทัวร์ครับก็มา ไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับ ครับยายติกครับวันนี้ นะครับ เป็น พระพุทธรูปนะครับ ปางมารวิชัยนะครับที่ งดงามมากนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับที่ ยังไม่ได้มากราบนะครับ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับที่วัดปากแซง อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ตำบลพะลาน
โอ้สุดนี่เป็นป้ายนะครับบอกสุดเขตประเทศไทย วัดพระโตพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อนี้ผมนครตะลอนทั่วนะครับกับ ในเมื่อวายนะครับ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับวันที่ 19 ตุลาคม 2563 ครับ
ใหญ่ตัวหนึ่งตัวหน่อยหนึ่งสี่ตัว99
ครับ
ค่ารวมทุกอย่างนี่199ได้สุขภาพสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีการงานราบรื่นศัตรูคู่แข่งจะแพ้พ่ายโชคลาภกับช้อนเงินช้อนทอง เป็น
ครับผม นะครับไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแล้วต่อมาก็จะลงมาดูด้านนี้ครับด้านริมน้ำโขงว่ามีอะไร นะครับ นี่ครับพระเบิงยายติก ที่ ทำบุญโดยการ
ปล่อยปลาปล่อยเต่า
ปลาไหลกับปล่อยลงนี่ก็ได้ป่ะครับ
ได้
ปล่อยลงน้ำโขงนี่ไหม
เอาอันนี้กับอันนี้ที่เป็นที่ว่าลอยเก่าๆนะคะ
อ๋อ
คือได้อันนี้สี่ตัวได้อันนี้ตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะตัวเล็กสี่ตัว
เออแล้วอันนี้เอาสีนี่ได้ไหมสีทองได้ไหม
ได้ค่ะ
เออสีทอง
อันนี้ปลาคาบบ่
ไม่ค่ะปลาในเงินในทอง
โอ้ปลาในเงินในทอง
เมตตามหานิยม
นี่ครับ นี่ครับยายติ๊กทำบุญโดยการปล่อย
อันนี้เป็นคาถาปล่อยปลากรวดน้ำเพเมตตาค่ะ
โอ้ กรวดน้ำพร้อมกับบอกคาถาไว้นำ
ใช่
โอ้
ไปเดี๋ยวเขาขึ้นมาจ่ายเพราะว่า ถือ
นี่ครับ ช่วยทั้งสองเจ้า
ถือช่วย
นี่ครับเอา
ถือเอาเองเลย
นะครับ
โอเคมาแล้วค่ะ
ที่
น้ำดื่มค่ะ
โอ้ให้น้ำดื่มด้วยเปล่าครับ
น้ำดื่มด้วยอมยิ้มด้วยแถมให้
ครับครับ
อยู่ดีมีแฮง
โอ้แถมน้ำให้ด้วยนะครับ
แถมน้ำแถมอมยิ้มให้
มี
เย็น
มีปลาที่เราจะปล่อยนะครับ
รักษาด้วยจ้า
นี่ครับผมได้ปลาที่จะปล่อย แล้วก็จะมีน้ำสำหรับกรวดน้ำแล้วก็ อันนี้เรียกว่าคาถาปล่อยปลาปล่อยเต่าครับ
จ้า
โอ้ครับอันนี้
ปลาปล่อยเต่า
นะครับ อันนี้
อันนี้หมานอน
โอ้นอนหลับดีเนาะ
เย็นอากาศเย็น
มาอยู่ทุกวันบ่ครับนี่บ่
จ้า
มาซุมื้อเลยบ่
เย็นค่ะ
ด้านนี้มีหยังไงครับนี่
ด้านนี้มีปลาดุกค่ะปลาไหลเพิ่นนะคะเอามาส่ง
โอ้ปลาดุกปลาไหลปลาดุกปลาดุกอุ่ยบ่ครับบ่
จ้าดุกอุยค่ะ
นี่ปล่อยยายติ๊กยายติ๊กกับปลาดุกบ่
เอาอันนี้ค่ะ
นี่ยายติ๊กเอาปลาดุกครับ
เอาปลาไหลกับลูกปลาดุก
นะครับสำหรับ
ค่ะอันนั้นปลารวมบ่ปลา
นะคุณแม่นี้ก็เอาปลาดุกนะครับเอาปลาดุก
อันนั้นปลา
ปลาดุกไปปล่อย
ใช่จ้ะ
นะครับ
ลงไปข้างล่าง
คุณแม่นั่นก็ได้นี่ครับ ผมได้ปลานะครับเพิ่นเลือกให้เดี๋ยวตอนนี้ก็จะลงไปปล่อยแล้วครับนะครับ เมื่อไหว้
ปลาปล่อยเต่าเด้อจ้า
พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแล้วนะครับ ก็มาทำบุญโดยการปล่อยปลานะครับกับยายติ๊กนี่ครับนี่ครับ ปล่อยในแม่น้ำโขงครับ ปล่อยในแม่น้ำโขง นี่เป็นแม่น้ำโขงครับโอ้บรรยากาศดีเลย ถามเนี่ยถามเรียกข้าวเนี่ยอันบ้านหยังอยู่ตรงข้ามเฮา
ปากสะพานจ้ะ
ปากสะพานโอ้อันนี้เป็นฝั่งสปปลาวนะครับ ประเทศลาวครับ บ้านปากสะพานที่มองเห็นนะครับ บ้านปากสะพาน อันนี้คือบริเวณที่ทำบุญนะครับ โดยการปล่อยป่าให้อาหารป่านะครับ เป็นเขตอภัยทาน ห้ามจับปลานะครับมีแต่ปล่อยนะครับ นี่ครับ
เกือบตก
นี่ครับ ผมกับยายติ๊กมื้อนี้นะครับ มาวัดปากแซงนะครับไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำบุญ
พุทธานัง
โดยการปล่อย
จักรวาลสังฆนิพพานังนะปัจจโย
ปล่อยปลานะครับ
พุทธานังธัมมังครอบจักรวาล
นะครับ
สังฆนิพพานัง
บูชาป่าแล้ว
โหตุ
ก็สิได้ใบนะครับ ได้ใบ
นังธัมมังครอบจักรวาลสังฆนิพพานัง
ยายติ๊กกำลังปล่อยกล่าวคาถาอยู่ครับ
เจ้านางบังอรภูสีเขียวอายุ 57 ปีได้ปล่อยชีวิตของท่านเพื่ออุทิศส่วนบุญ
นี่ครับ ปล่อยปลาดุก
ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรขอบุญ
นะครับ อันนี้เป็น
จงช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะครับ ริมน้ำโขงครับโอ้นี่ครับ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินทองไหลมาเทมา ขอให้แม่น้ำโขงพระแม่คงคา ช่วยโมทนาบุญให้ข้าพเจ้าและ
บ้านปากสะพานนะครับ
ด้วยเทอญสา
นี่ครับบ้านปากสะพานนะครับ ของประเทศลาวนะครับ ตรงข้ามกับบ้านปากแซงวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ เป็นบ้านปากสะพานครับ ของประเทศลาว ยายที่กล่าวเสร็จแล้วนะครับ คาถาปล่อยปลาปล่อยเต่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธานัง ธัมมังครอบจักรวาล สังฆังนิพพานัง นะปัจโยโหตุ ข้าพเจ้า นคร ตะลอนทัวร์ ได้ปล่อยชีวิตของท่าน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ขอบุญกุศลนี้จงช่วยบันดาลให้ข้าพเจ้า และครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้นจากความทุกข์ เงินทองไหลมา ขอบุญบารมี หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อที่ศักดิ์สิทธิ์ ปู่พญานาค แม่พระธรณี พระแม่คงคา แม่น้ำโขง ช่วยอนุโมทนาบุญ ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ด้วยเทอญสาธุ นี่ครับคือคำอธิษฐานในการ ทำบุญโดยการปล่อยปลาปล่อยเต่านะครับ ผมก็กล่าวเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะได้ ปล่อยนะครับ มายายติ๊ก ไปนี่มาปล่อย
อ่ะเอาเลย เอาเลย เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ก่อน เดี๋ยวจะปล่อยทีหลังให้คุณถ่ายภาพนิ่งให้
นะครับ นี่ครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับ กำลังทำบุญ นะครับ ปล่อยปลาในแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้เป็นเขตอภัยทานนะครับ เอา ไปจงเจริญเจริญเด้อหลายมีความสุข ความเจริญนะครับเอาเจริญเติบโตในแม่น้ำโขง นะครับ ปล่อยแล้วครับ ผมปล่อยเสร็จแล้วครับ ต่อไปจะเป็นยายติ๊กปล่อย
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
นะเดี๋ยวตั้งวิดีโอก่อน เอายายติ๊กสิปล่อย
บังไว้คุณ อยู่ดีไม่แห้งเด้อไปเติบโตในแม่น้ำโขงนะคะ ไม่ต้องโดนขังแบบนี้ค่ะ ดีใจใหญ่เลย ดีใจใหญ่เลย นั่น
นี่ครับ โอ้ย นะครับ เมื่อไปถูกน้ำแม่น้ำโขงแล้ว
แล้วนี่
ก็ถือว่า นี่ครับ โอ้ย ดีดดองๆ เลยครับ นะครับ ห่าวขนาดเมื่อได้ออกจาก
อ่ะ ไปดีเด้อ เติบใหญ่ออกแม่แพร่ลูก มีความสุขตามธรรมชาติ ไปแล้วนะ
มันอยากใส่ขันพี่ปติก
ฮะ บ่แม่นขันบ่ได้มานำเด้ ขันเพิ่นเด้ เพิ่นให้ตักอาหารให้ปลา
โอ้ บ่
เออ แต่ตัวนี้เนี่ยเราเอาไปส่งเพิ่นใส่แบบนี้ มันจะมากินปลามาไหม หยอดเลย มาตักอาหารปลา
นะครับ นี่ครับ ปล่อยปลาแล้ว หยาดน้ำแล้ว ต่อไปสิเป็นการให้อาหารปลาด้วยครับ นี่ก็สิมีตู้นะครับ บริจาคอาหารปลานะครับ ค่าอาหารปลา นี่ครับ ยายติ๊กกำลังให้อาหารปลาอยู่ครับ
เมื่อกี้หยอดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็หนวดโผล่ขึ้นมาแล้วไง
นะครับ
อ่ะ พอแล้วค่ะ โอเค ให้ เดี๋ยวนี้ใส่คุ
ใส่ คือบ่เห็นขึ้นมากินปานใด
เดี๋ยวก็
อิ่ม
น่ะ น่ะ
โอ้ ครับ นี่ครับ ให้อาหารปลานะครับ ในแม่น้ำโขง อันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ ลงไปทางพี้จะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับ จังหวัดอุบลราชธานี ลงไปเป็นสามพันโบกนะครับ เป็นอำเภอโพธิ์ไทร อำเภอโขงเจียมนะครับ ลงไปด้านนี้แหละครับ ด้านทิศใต้นะ ด้านทิศใต้นะครับ ส่วนที่มองเห็นนั่นคือฝั่งของ สปป.ลาวครับ ประเทศลาวนะครับ พี่น้องลาวครับ นี่มองเห็นเป็นหมู่บ้านปากสะพานครับ นี่ครับ เรียกว่าหมู่บ้านปากสะพาน นี่ครับ ถ้าบ่แม่นโควิดก็เปิดข้ามแดนได้ครับ อยู่นี่นะครับ เป็นจุดผ่านแดนได้นะครับ พี่น้องลาวก็ข้ามมาทำบุญที่วัดปากแซงนะครับ มานมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพของพี่น้องสองฝั่งนะครับ ไทยกับลาวครับ นี่ครับ บ้านปากสะพานนะครับ ตุลาคม 2563 ครับ มื้อนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2563 นะครับ แม่น้ำโขงกันหลายครับ นี่ครับ แม่น้ำโขง เบิ่งจั่งใดจั่งฮู้จักว่าแม่น้ำโขงหลาย คือเบิ่งแม่น้ำโขงเป็นสีแดงๆ นี่ครับ แสดงว่าเยอะ น้ำขึ้นเยอะนะครับ นี่นะครับ หว่านหัวอาหารให้นกเอี้ยงครับ นี่ครับแม่น้ำโขงถ้าน้ำไหลที่เป็นสีแดงๆครับนี่ครับแม่น้ำไม่ใสนะครับ สีแดงๆก็จะเห็นขั้นเบ็ดนะครับของพี่น้อง
อันนี้จุดธูปค่ะ
อันนี้ไหว้ปู่พญานาคนะครับ จุดธูปไหว้ปู่พญานาคนะครับ ยายติ๊กไหว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไหว้ นะครับอันนี้เป็นปู่พญานาคนะครับ จุดธูป ไหว้ปู่พญานาคจุดธูป7 ดอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นครตะล่อนทั่วก็ได้ไหว้ นะครับปู่พญานาคเสร็จเรียบร้อยครับ
ปลาตัวบางใหญ่ติด
ปล่อยปลา
ปลาตัวบางใหญ่ติดหม้อ
นะครับปล่อยปลาให้อาหารปลาเสร็จแล้วครับกับยายติ๊ก นี่ครับ
นี่จะเอานี้ไปผสมกับ จ่ายตังค์
นี่ครับ ผมยืนอยู่ริมน้ำโขงนะครับบริเวณวัดปากแซงนะครับ
ถ้าน้ำมากเลยเพื่อนบอกว่าถึงฝั่ง
วัดปากแซงนะครับ อันนี้เป็นยอดวิหารนะครับ ที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ วัดปากแซงนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามเลยครับ ขึ้นใจไป
จ้าเรียบร้อยแล้วพี่ อายุมั่นขวัญยืนด้วยจ้าอยู่ดีมีแฮง
ครับผม ครับ
ให้โชคให้หมาเด้อ
บ้านปากสะพานบ่
จ้าบ้านปากสะพานอำเภอละครเพ่งแขวงและเขตสารวันค่ะ
โอ้เอาบ่แม่นเขต บ่แม่นเขตสะหวันนะเขตบ่
สวรรณเขตอยู่เทิง
เขมราฐนี่สะหวันนะเขตบ่
เลยแมนเลยขึ้นเด้เลยเขมราฐขึ้นไปสวรรณ
เขมราฐเด้
ตัวเขมราฐเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็เลยเขมราฐลงมาก็จังเป็นสวรรณเขตเป็น
เป็น โอ้เขมราฐนี่ เขมราฐนี่เป็นสะหวันนะเขตอยู่
จ้า
โอ้นี่มันแขวงสาละวันเนาะ
เมนค่ะ
เอาเดี๋ยว ผมลง
สารวันเตี้ยลงค่ะ
ข้อมูลก่อน อันนั้นคือฝั่งของพี่น้องลาวนะครับ ประเทศลาวนะครับ บ้านปากสะพาน ตำบล
ก็บ่รู้ว่าตำบลหยัง แต่ฮู้แต่ว่าอำเภอละครเพ็ง
อำเภอละครเพ็ง
แขวงและเขตสาละวันเลยค่ะ ไม่รู้ตำบลอะไร
แขวงสาละวัน
ใช่จ้ะ
อำเภอละครเพ็ง
ใช่จ้ะ
นะครับ นี่คือบ้านปากสะพานนะครับ บ้านปากสะพาน อำเภอละครเพ็ง เมืองละครเพ็ง
ใช่ ใช่ เมืองละคร
แขวงสาละวัน โอ้ นี่ครับ นะครับ อันนี้ผมยืนถ่ายจากวัดปากแซง บ้านปากแซง อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลครับ ไปยังฝั่งของพี่น้องประเทศลาวครับ นี่คือบ้านปากสะพาน เมือง
เมืองละครเพ็ง
เมืองละครเพ็ง แขวงสาละวันนะครับ เมืองละครเพ็ง แขวงสาละวันนะครับ นี่ครับ สปป.ลาวครับ บ้านปากสะพาน เมืองละครเพ็ง แขวงสาละวัน ตรงข้ามกับบ้านปากแซงนะครับ วัดปากแซงนะครับ โอ้ บรรยากาศดีเลยเนาะ น้ำโขง
เห็นเลยนะ
อากาศดี ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ค่ะ บุญรักษาเด้อจ้า
ครับ
โชคให้มานอยู่ดีมีแฮง
ครับ มาประจำเลยเนาะ
ทุกวัน
ทุกวันนะครับ ผมนครตะลอนทัวร์ครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ ตรงแม่น้ำโขงที่สวยนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ถ้าถืกอกถืกใจจั่งใดก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมนครตะลอนทัวร์ลงนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ นครตะลอนทัวร์ สวัสดีครับ